M Venue Westgate Convenient Location ทำเลดีที่ใกล้ทุกความสะดวก แวดล้อมด้วยห้างสรรพสินค้าชั้นนำ เช่นเซ็นทรัลเวสเกต อีเกียบางใหญ่ ห่างสถานีคลองบางไผ่ของรถไฟฟ้าสายสีม่วงแค่ สิบ นาที เดินทางเข้าออกเมืองสะดวกสบาย ตำแหน่งของโครงการอยู่ในถนนวัดลาดปลาดุก ถนนใหญ่สี่เลนเดินทางง่ายที่สุด เมื่อเทียบกับถนนซอยอื่นๆในโซนบางใหญ่บางบัวทอง และเป็นเส้นทางที่อุดมสมบูรณ์พอสมควร ก่อนเข้าบ้านสามารถแวะช้อปปิ้งใน community mall มีร้านอาหารร้านกาแฟให้เลือกชิมตลอดซอย ร้านสะดวกซื้อยี่ห้อดังๆก็หลายแห่ง อยู่ที่ M Venue Westgate การใช้ชีวิตประจำวันของคุณจึงเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะทุกอย่างอยู่ใกล้ๆบ้านทั้งนั้น ว่าแต่อยากเห็นบ้านสไตล์สวิตแล้วล่ะ ตามแอนดี้ไปดูด้วยกันนะคะ
โอ้โห ช่างมีความสุข เหมือนตัวเองเป็นพระเอก และนางเอกผมอยู่ไหนล่ะเนี่ย โอ้โห ท่ามกลาง music ที่ไพเราะคลอไปกับบรรยากาศที่ตอนนี้ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันเหมือนกับอยู่ท่ามกลางเทือกเขาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ โอ้โห และเพลงดูสิครับ <laughs> และวันนี้ครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่โครงการ M Venue Westgate โอ้โหโอ้โห นึกว่าใคร
สวัสดีครับพี่เอ็ดดี้ครับ
สวัสดีครับอาจครับ โอ้โห นี่ก็คือท่านเจ้าของนะครับ จากบริษัทเมซันเดเวล็อปเมนต์นั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงนี้เราเจอกันทีหน่อยนะ
ครับพี่
นะครับ ครั้งที่แล้วเราไปถึงนู่นเนี่ยบางปู
ครับ
นะฮะ วันนี้เราย้ายจากที่นั่นเนี่ยมาอยู่ที่นี่
ครับ
นะเวสเกต
ครับผม
โอ้โห
โครงการนี้จะเป็นสไตล์พิเศษพี่เห็นไหมฮะ
นี่กำลังจะถามอยู่เหมือนกันว่าไอ้คอนเซปต์ที่นู่นก็จะเหมือนแบบแนวริมทะเล
เป็น British Cozy
British Cozy
ครับ
วันนี้เรามาเป็นแบบสวิตเซอร์แลนด์
ครับพี่
สไตล์
ครับพี่
ทำไมอะไรยังไงฮะ
ครับ ด้วยความที่เราต้องการให้โครงการนี้มีจุดเด่น และมีข้อแตกต่างจากโครงการละแวกนี้ทั้งหมด
อ่า
และเป็นที่จดจำได้ง่าย
โอเค
นะครับ เราเลยใส่คอนเซปต์ความเป็นสวิตเซอร์แลนด์ลงไป
ครับผม
ซึ่งแถวนี้ไม่มีใครทำ
นี่เป็นอีกหนึ่งโครงการล่าสุดเลยฮะ
ครับ
ที่มีชื่อว่า
เอ่อ M Venue Westgate ครับ
M Venue Westgate นะครับผม
ครับ ตรงนี้จุดที่ตั้งตรงนี้เนี่ยครับ เราอยู่ตรงบริเวณซอยวัดลาดปลาดุกนะครับแต่เป็นจุดเชื่อมต่อที่สามารถไปถึงสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่ได้เพียงไม่ถึง
โอเค
สิบ นาที
นี่
ครับ ซึ่งใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตเลยครับ
นั่นไง เพราะว่าตอนขับรถมาแล้วแบบ เฮ้ย มัน มันไม่ยากที่จะหาเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มันใกล้เหลือเกิน
ใช่ครับ
นะฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ มาเขาเรียกว่าซอกแซกหาข้อมูลเกี่ยวเรื่องของโครงการแบบแนวสวิตเซอร์แลนด์แบบนี้ที่มีที่เดียวในประเทศไทย
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
พูดได้เลยครับ
อ่า
อ่า
โอเค วันนี้ต้องบอกว่าเข้ามาแล้วเนี่ย พื้นที่ใหญ่มากอีกแล้ว
ครับผม
เท่าไหร่เนี่ย
ที่นี่ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากครับ
โอเค
พื้นที่แค่ เก้า ไร่เศษนะครับตรงนี้เนี่ยเอ่อพอ
อ่าฮะ
เก้า ไร่ปุ๊บเนี่ย สังคมที่อยู่เนี้ยจะค่อนข้าง private นะครับ จะมีจำนวนยูนิตแค่ ห้าสิบสี่ ยูนิต
โอ้ห้าสี่ยูนิตเอง
ครับ ใช่ครับ
โอเค
การตกแต่งทุกอย่างเนี่ยบริเวณในโครงการเนี่ยเราสไตล์สวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่ทางเข้ามาเลยฮะ จะเห็นว่าป้อมยามผมเนี่ยจะมีนาฬิกา
ครับ
เรือนใหญ่อยู่บริเวณหน้าป้อมยาม
อ่ะฮะ
นาฬิกาเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกความเป็นสวิตเซอร์แลนด์ครับ
อ่าโอ้โห นี่ แน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันแน่นอนนะฮะว่าข้างในนั้นจะเป็นยังไง งั้นเราเข้าไปดูกันเลยไหม
ไปชมเลยครับพี่
โอเค ได้
เชิญครับ
หลังนี้เลยใช่ไหม
หลังนี้เลยครับ
ไปเลยครับ
ครับพี่อันนี้ครับอันนี้เป็นแบบบ้านแรกของเราคือแบบบ้านลูเซิร์นรู้สึกว่ามันเป็นบ้านแบบไหนครับ
ครับ
บ้านเดี่ยวหรือบ้านแฝดครับเนี่ย
มันคล้ายคลึงกับความเป็นบ้านเดี่ยวมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เอ้า
อันนี้คือบ้านแฝดครับ แต่บ้านแฝดของผมเนี่ยออกแบบมาพิเศษ หน้ากว้างเป็นพิเศษ ซึ่งมองแล้วเหมือนเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่
เหรอ
ครับผม
แล้วอย่างนี้คือความกว้างอะไรยังไง หน้ากว้างเท่าไหร่
คือบ้านแฝดตรงนี้เป็นบ้านแฝดพิเศษหน้ากว้างถึง สิบสี่ เมตรครับ ฟังก์ชันภายในเนี่ยเราไม่จัดออกมาเป็นเหมือนบ้านแฝดทั่วๆไปนะครับ
โอเค
อันนี้ออกแบบมาเป็นเหมือนบ้านเดี่ยว เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่าครับ Welcome to Lucerne ครับพี่
โอ้โห ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติมากเลย และคำว่าลูเซิร์นเนี่ยมันคือคำทักทายจริงๆป่ะ หรือไม่ใช่
เป็นชื่อเมืองท่องเที่ยวชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์ครับ ที่คนนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยนิยมไปกัน
อ๋อ
นะครับ เป็นเมืองที่ผมเคยไปเที่ยวแล้วได้รับแรงบันดาลใจจากที่นู่นกลับมา
อ่ะ
เราก็คิดว่าเราอยากจะพัฒนานะครับบ้านสไตล์สวิตเซอร์แลนด์เพื่อให้คนเมืองไทยเนี่ยได้รับกลิ่นไอจากสวิตเซอร์แลนด์มาอยู่ที่ประเทศไทย แบบบ้านของผมเนี่ยลูเซิร์นเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร
อ
ตั้งอยู่บืนเนื้อที่
ม
สามสิบหก ตารางวานะครับ
เดี๋ยวก่อนนั้นนั่นเป็นบ้านเดี่ยวแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ครับ ยังไม่ถึงบ้านเดี่ยวครับอันนี้เป็นบ้านแฝดครับ
ยังไม่ถึงใช่ไหมโอ้โห
แต่พี่เข้ามาเนี่ยบรรยากาศทุกอย่างเนี่ยฟังก์ชันต่างๆ เหมือนบ้านเดี่ยวเลย
และความ special ล่ะของลูเซิร์นเนี่ย มีอะไรที่ทำให้เราน่าตกใจบ้าง
ครับ แบบบ้านลูเซิร์นเราเนี่ยเรามี สี่ถึงสี่ ห้องนอน
สี่ห้องนอนเลยเหรอ
ครับ แล้วก็ สาม ห้องน้ำ
ฮะ
ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอแบบแค่ สาม ห้องนอน แต่เราให้ถึง
ถูก
สี่ ห้องนอน
งั้นเอางี้ดีกว่าอัด เดี๋ยวให้อัดเนี่ยครับ พาเรามาดูรอบบ้านกันก่อนดีกว่า ก่อนไปที่ห้องนอน เริ่มต้นเข้ามานะ จากที่เราเดินเข้ามาจากหน้าบ้านสู่ในบ้าน
ครับ ครับ
สังเกตได้เลยว่ารายล้อมด้วยกระจกบานใหญ่ๆ
ต้องครับ
ถูกไหมฮะ
เพื่อทำให้บ้านรู้สึกโล่งและโปร่ง
อ่า
นะครับส่วน floor to ceiling ของเราเนี่ยให้ถึงสองเมตรหกสิบห้า
อืม โอ้โอเค
ครับ แล้วเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าพื้นที่กว้าง เนื่องจากว่าเราจัดพื้นที่ใช้สอยในส่วนของห้องนั่งเล่น
อืม ครับ
กับห้องทานข้าวเนี่ยเป็นโถงเดียวกัน
อ่า โอเค มันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน mix and match
ค่อนข้างลงตัวครับ
ลงตัวเลยทีเดียว
ครับ อันนี้เป็นจุดที่เราทำเป็นห้องครัวเพื่อเตรียมอาหารและสามารถส่งของจากห้องครัวเนี่ยไปที่
อ๋อมาถึงตรงนี้ได้เลย
ห้องทานข้าวได้เลยครับ
ส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นประตูที่จะ
ออกเป็นลานซักล้างด้านหลังครับใช่ครับ
ลานซักล้างอะไรต่างๆโอเคเลยนะ
บริเวณนี้เป็นประตูที่สามารถเชื่อมกับโรงรถได้
อ๋อ โอเค เข้าทางด้านนี้ได้
สะดวกเลยครับ
โอเค
ครับ
โอเค
เรามีอีกหนึ่งห้องนอนสำหรับชั้นหนึ่งครับ
อ๋อ นั่นหมายความว่าห้องด้านหน้าสักครู่นี้ก็เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำครับ
อยู่แค่นี้เองอะ
แค่นี้ครับ
เดินเข้าออกไม่ถึงสามก้าวถึงเลยอ่ามาถึงชั้นสองกันแล้วนะฮะโอ้โหโอ้โหบรรยากาศเฮ้ยอยู่แต่งได้แบบว่าได้ feel จริงๆนะ
ครับ แล้วโปร่งด้วยครับแล้วก็มีช่องหน้าต่าง
เออเออ ขึ้นไปชั้นสองกันแล้วนะฮะซึ่งก็จะเหลืออีกสามห้อง
ฮะ
สามห้องนอน
ครับผม
ขอดู master ก่อนเลยนะ
เราไปดูห้องไฮไลท์กันก่อนครับเชิญครับ
โอเคครับ
นี่เป็นห้อง master bedroom ครับพี่
ครับผม
อ่า บรรยากาศสีสันนะครับ เตียงนี่ห้อง master เราสามารถลง king size แบบนี้ได้เลย ที่สำคัญมีจุดที่พี่สามารถทำเป็น walk in closet ได้ด้วย
อ๋อเหรอ
นะฮะ
แล้วเราก็ built-in ตู้นี้ขึ้นมานะครับผมโอ้โหนี่ก็ตู้ใหญ่นะครับ
ใช่ครับ ครับ พอเราเดินออกจากห้อง master ครับ
ครับ
เรามีอีกสองห้องนอน ซึ่งจะย่อไซส์เล็กลงมาจากห้อง master นิดเดียว
ครับผม
นะครับ และที่สำคัญเรามีห้องน้ำส่วนกลางสำหรับสองห้องนอนนี้ครับ
ด้วยสีโทนของห้องแล้วก็จะเน้นความเข้มความเป็นผู้ชาย
ครับ
ถูกไหม
ครับผม ผมก็แต่งให้เป็นห้องนี้เป็นห้องของเด็กผู้ชาย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะห้องนี้ก็จะเล็กลงมาอีกนิดนึงด้วย
นิดนึงครับ
เหมือนไล่ลงมานะ master แล้วก็ห้องลูกชายแล้วก็ลูกสาว
ครับ ห้องกลางแล้วห้อง ใช่ครับผม ครับ
นะครับอันนี้ก็คือลูเซิร์น
ดูเซินครับ
ในรูปแบบของ เอ็ม เวนิว นั่นเองไปไปคุยเรื่องราคากันดีกว่า
<laughs> ครับผม ครับผม
นี่ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าสร้างจินตนาการของคนที่ไม่เคยไป
ครับ
นะถึงสวิตเซอร์แลนด์แต่วันนี้เราได้สามารถรู้จักคำว่าลูเซิร์นเมืองที่คนยอดนิยมต้องไปเที่ยวที่นั่น
ครับ เราตั้งใจเอากลิ่นอายสถาปัตยกรรมต่างๆมาไว้ที่นี่
อืม
นะครับ ให้คนระดับราคาที่ระดับบ้าน สาม ล้านกว่าเนี่ยสามารถสัมผัสถึงกลิ่นไอสวิตเซอร์แลนด์ได้
สามล้านกว่าๆอย่างนี้ราคาเริ่มต้นของ M Venue นี่เท่าไหร่
สามล้านเจ็ดแสนเก้าบาทเท่านั้นครับพี่
สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
กับกลิ่นไอแบบนี้
โอ้โห
บรรยากาศแบบนี้ที่เราตั้งใจทำขึ้นมาให้
สุดยอดเลยคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกไปครับการเดินทางง่ายได้
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
เราสามารถเดินทางถึงสถานีคลองบางไผ่รถไฟฟ้านะครับ
อืม
แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตในเวลาไม่ถึง สิบ นาที
โอ้สุดยอดเลยนะครับและนอกเหนือจากบ้าน
ครับ
type แบบลูเซิร์นแล้วเนี่ย
ครับ
มีอื่นอีกไหม
เรามีบ้านเดี่ยวอีก type หนึ่งครับ ชื่อว่าซูริก
อ๋อก็คือโครงการของคุณนี่คือมีทั้งบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยว
ใช่ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้บ้านซูริกหรือว่าบ้านเดี่ยวของคุณเนี่ยแตกต่างจากลูเซิร์นยังไงฮะ
บ้านซูริกเนี่ยตั้งอยู่บนเนื้อที่ดิน ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไป
อ๋อ
นะครับ พื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร
โอ้โหเยอะนะ
ครับผม มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำเหมือนกัน แต่พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยจะใหญ่ขึ้น
ราคาล่ะ
ราคาเริ่มต้นแค่ประมาณ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท
ก็กระเถิบขึ้นมาถ้าคุณมีมี power buy นะ
ครับ
สามารถซื้อได้ก็ไปขนาดใหญ่เลย ส่วนกลางแล้วครับ
ส่วนกลางเรามีสวนสาธารณะที่จัดเป็นสไตล์
อืม
European ให้
โอเค
แล้วก็มีสนามเด็กเล่นนะครับ
ครับ
เครื่องเล่นเด็กเราจัดเตรียมไว้ให้
โอเคนะฮะ ก็นี่ก็คือ overall ทั้งหมด
ใช่ครับ
ของ M Venue
ครับ รวมไปถึงระบบ Security ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ที่สำคัญคนที่ซื้อบ้านของเราทั้งหมดเนี่ยครับ เรามีระบบ Home Automation ให้
โอ้เหมือนที่บางปูเลย
ใช่ครับ ก็คือ Smart Home นั่นแหละฮะ
อ๋อ โอเค
สามารถเปิดปิดไฟได้ เปิดปิดแอร์ได้ผ่านมือถือทั้งหมด
อ่ะฮะ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ครับ
ลดส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท
โอ้โหให้เยอะอีกแล้ว
และสำหรับถ้าลูกค้ามาจาก Home Buyer Guide
ครับ
นะครับ ผมลดเพิ่มให้อีก ห้าหมื่น บาทครับ
ขอบคุณมากครับ โอ้โห นี่ถือว่าทำการบ้านแล้วคุณผู้ชมครับ รีบกันหน่อยแล้วกันนะวันนี้ท่านเจ้าของเองคุณอัดเนี่ยก็ให้เกียรติมารายการของเราอีกแล้วหวังว่าจะมีโครงการต่อๆไป
ครับ ครับ ครับผม
นะครับผม
เราก็จะเอาบรรยากาศกลิ่นไอต่างๆที่ผมไปเที่ยวมาเนี่ย มาใส่ในโครงการต่อๆไปของผม
และนี่คือความจริงใจนะครับของบริษัทเมซันเดเวล็อปเมนต์ครับที่จัดให้กับพวกเรายังไงติดตามให้ดีเลยว่าจะมีโครงการและเป็นแนวสไตล์อะไรจากประเทศอะไรอีกวันนี้ขอบคุณมากๆคุณอาครับ
ขอบคุณมากครับ